อย่างเมื่อวานนี้คดีจ๊ะโอ๋นะครับจ๊ะโอ๋นี่เป็นลูกความของผมนะฮะคุณหนุ่มกะลาก็เป็นลูกความผมเมื่อวานก็นะอดีตสามีก็ไปออกรายการโหนกระแส นะครับนะก็ไปพูดถึงเรื่องราวความสัมพันธ์ในครอบครัว ด้วยความเคารพนะส่วนตัวนะ นะครับผมคิดว่าเวลาเรามีปัญหาครอบครัวผัวเมียเนี่ย นะจริงๆแล้วนะเราควรจะคุยกันในครอบครัวหรือไม่ก็ไปฟ้องศาลเยาวชน การเดินสายออกทีวีเนี่ยส่วนตัวเนี่ยผมไม่เห็นด้วยหรอก มันเหมือนไปสาวไส้เอาเรื่องในครอบครัวเนี่ยไปเล่าให้คนนอกฟัง ผมว่ามันไม่ได้ประโยชน์เรามีแต่คนสมน้ำหน้าเรา อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะแต่ใครอยากจะไปออกรายการอะไรก็ตามสบาย นะครับนะแต่ส่วนตัวเนี่ย ผมไม่เห็นด้วย เวลาเรามีปัญหากับผัวกับเมียแล้วก็ไปนั่งออกทีวีประจานผัวประจานเมียประจานลูก นะครับประจานชู้อะไรต่างๆผมไม่รู้ว่ามันดีไม่ดีนะแต่ส่วนตัวเนี่ย ผมคิดว่าเรื่องในครอบครัวเนี่ยเราควรจะคุยกัน นะครับนะคราวนี้อดีตสามีในของของคุณจ๊ะโอ๋ก็ไปออกรายการ ส่วนตัวผมไม่เห็นด้วย นะจะการประจานกันการทำลายกันสุดท้ายมันก็ไม่ได้อะไรหรอกครับ นะไปนั่งด่าเมียด่าวิพากษ์วิจารณ์เมียเสียหายหายในรายการ นะผมว่ามันได้อะไรสุดท้าย คุณก็บอกว่ายังอยากจะกลับมามีความสัมพันธ์อะไรกับเขา นะอย่าลืมนะนอกจากคุณเป็นผัวแล้วเนี่ย คุณยังเป็นพ่อของลูกด้วยนะ แล้วคุณไปนั่งด่าเมียเมียก็คือแม่ แม่ของลูกคุณเนี่ยในรายการโหนกระแสเนี่ยคุณก็ลองคิดดูดิว่า สุดท้ายแล้วคุณได้อะไรอ่ะคุณอาจจะได้ระบายได้ประจานเมีย อะไรต่างๆอดีตเมียแต่สุดท้ายคุณไม่ได้อะไรหรอกผมว่ามันมีแต่ความเจ็บ นะเพราะเพราะยังไงไงคุณก็ยังต้องเป็นเป็นพ่อของลูกลูกกับเมียคุณอดีตเมียคุณก็นั่งดูรายการโหนกระแสสุดท้ายมันได้อะไร นะผมฝากเป็นข้อคิดนะ นะเมื่อวานนี้ผมก็นั่งดูบางส่วนที่อดีตสามีคุณจ๊ะโอ๋ไปออกรายการเนี่ย ผมว่ามันเป็นการ หนึ่ง นะประจานเมีย เอาเรื่องภายในครอบครัวมานั่งเล่าซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จซึ่งผมไม่ทราบ เพราะไม่มีใครรู้เอ่อรู้หรอกครับว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณจักจ๊ะโอ๋ นะครับนะความสัมพันธ์ระหว่างคุณจ๊ะโอ๋กับอดีตสามีเนี่ยความจริงมันเป็นอย่างไรไม่มีใครรู้หรอกมันเรื่องของสองคนผัวเมียซึ่งเขาเลิกกันแล้ว จดทะเบียนหย่าขาดไปแล้ว นะครับไม่มีใครรู้หรอกมันเกิดอะไรขึ้นอันนี้ผมด้วยความเคารพนะ เราไม่รู้ว่าเราก็บางคนก็เข้าไปคอมเมนต์ด่าเขาเพลินสนุกสนานไปแล้วเสร็จแล้วก็ต้องโดนหมายศาล นะครับเพราะที่ผมรู้จักรู้จักคุณจ๊ะโอ๋มาเนี่ยเขาฟ้องร้อง นะครับ นะฟ้องร้อง อคนที่ไปคอมเมนต์ด่าเขาเนี่ยหลายคดีเยอะแยะมากมาย นะครับเพราะฉะนั้นใครที่ไปคอมเมนต์เขาเดี๋ยวก็โดนฟ้องไอ้พวกเจ้าของช่องผู้ประกาศข่าวก็โดนฟ้องไป นะไอช่อง อ่าผู้ประกาศข่าวสองคนก็โดนฟ้องไปสถานีโทรทัศน์ก็โดนฟ้อง นะเออนะครับก็โดนไปตั้งหลาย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 ช่องแล้วที่โดนฟ้อง นะถ้าจำไม่ผิดรู้สึกว่าตอนนี้ที่อยู่ในศาลก็มีอะไรท็อปดาราอะไรเนี่ย นะครับไอช่องทาง YouTube เนี่ยก็โดนคุณจ๊ะโอ๋ฟ้องไปคดีก็อยู่ในศาลเนี่ยประกันตัวกันเป็นแถวว่าทางบริษัทและกรรมการก็เอาเรื่องส่วนตัวเรื่อง แย่งผัวเมียน้อยอะไรพวกนี้ไปนำเสนอและผู้ประกาศข่าว นะ ก็โดนฟ้องไปแล้วก็ต้องจ่ายเงินเขาตั้งหลายแสน เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนนะก็ฝากนะครับ นะครับเราเห็นผัวเมียเขาทะเลาะกันด่ากันไปเมื่อวานนี้ก็ดูรายการโหนกระแสคนก็หัวเราะกันคิกคักคิกคัก อดีตผัวของอ่าจ๊ะโอ๋ก็มาพูดทำนองว่าจ๊ะโอ๋เนี่ย นะมีมีอ่ามีผู้ชายซึ่งเป็นผัวเก่า แล้วก็นอนคุยกับคุณหนุ่มกะลา นะครับบางคนก็ถามว่าคุณจ๊ะโอ๋มีผัวเวลาเดียวกันสองคนสามคน ซึ่งความจริงเป็นอย่างไรเราไม่ทราบเราก็สนุกสนานคืนเคงกันไปตัดคลิปกัน นะบนความเดือดร้อนทุกข์ทรมานใจของคุณจ๊ะโอ๋ เสร็จแล้วก็ต้องได้รับหมายศาล ใครไปเผยแพร่ไปโพสต์ไปก็หมายศาลก็ไปถึงบ้านตอนนี้เขาก็เงียบเงียบไปสักพักเดี๋ยวหมายศาลก็ไป นะครับแต่มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมแต่ว่าก็ต้องถูกดำเนินคดี นะครับเพราะมันเป็นสิทธิส่วนบุคคล นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับว่าเรามีปัญหาครอบครัว นะครับเราน่าจะคุยกันเอง นะผัวไม่รักเมียก็ไม่น่าจะต้องประจานเมียเมียไม่รักผัวก็ไม่ต้องมาประจาน นะครับและสุดท้ายเนี่ย ชื่อเสียงก็เสียหายหมดคุณหนุ่มกะลาก็เสียหาย คราวที่แล้วเมียก็ไปประจานในรายการโหนกระแสเหมือนกันหนุ่มกะลาก็เสียหายคนคนก็เสื่อมศรัทธาทำมาหากินก็ยาก นะอดีตสามีคุณจ๊ะโอ๋ก็ไปออกรายการโหนกระแส คุณคุณจ๊ะโอ๋ก็หมดทางทำมาหากินคนก็ด่ากันเหมือนกลายเป็นพวก นางวันทองหญิงสามผัวสี่ผัวนอนอยู่กับผัวไปคุยกับ คุณหนุ่มกะลาบ้างอะไรบ้าง คนก็ประนามเธอครอบครัวก็ลำบากบ้านช่องก็อยู่ไม่ได้ นอกตัวเองเธอก็เดือดร้อนลูก ก็เสียใจอ้าวพ่อไปนั่งด่าแม่อยู่ในรายการโหนกระแส นะลูกก็มีปมด้อย นะครับนะนะครับอันนี้ก็คือสังคมใครอยากทำอะไรก็ทำไปแต่ผมมองว่า ไม่รู้นะชีวิตเรามันต้องอยู่กับความจริงนะมันไม่ได้อยู่กับโซเชียลนะ นะเหมือนผมมานั่งจัดรายการบางคนบอกโอ๊ยทำไมคนดูน้อยจังอะไรไม่ต้องหรอกครับคือเรามาให้ความรู้ให้ข้อคิด นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยนะเนี่ยดูเนี่ย นะแม่คือคุณจ๊ะโอ๋กับลูกสาวนั่งดูรายการโหนกระแส พ่อตัวเองกำลังด่าแม่ นะครับกำลังประจานแม่อยู่ คุณคิดว่าลูกจะรู้สึกยังไงก็เท่าที่ผมทราบมา คุณจ๊ะโอ๋แล้วก็ลูกเขาก็นั่งร้องไห้ก็ดูรายการไอ้ผัวเขามานั่งประจานเขาในรายการโหนกระแส นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าสังคมมันได้อะไร นะครับเรามันมันได้อะไรกันนะ ผมฝากเป็นข้อคิดนะ นะ เดี๋ยวนี้สมัยก่อนเนี่ยผมมีความเชื่อว่าพอเรามีโซเชียลเนี่ย การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารเนี่ยมันง่ายขึ้น คนมันน่าจะฉลาดขึ้นมีคุณธรรมศีลธรรมขึ้นเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้วคนมันชอบความสะใจ ความสะใจ นะครับอย่างลูกความผมคุณจ๊ะโอ๋ถูกกล่าวหาเป็นเมียน้อยเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าความจริงมันเป็นอะไรทำไมเขาถึงโดนกล่าวหาเป็นเมียน้อย นะครับเราก็ไม่เข้าใจคดีความต่างๆในศาลคุณจ๊ะโอ๋ก็ไม่ได้ไปศาลก็เลยแพ้คดี แต่เขาออกมาพูดอะไรไม่ได้ไง นะครับเขาไปจ้างทนายแต่ทนายบอกไม่ต้องไปศาลก็เลยแพ้คดีมันก็สืบไปฝ่ายเดียวสุดท้ายก็โดนไปค่าเสียหายไปสี่ล้าน แต่สังคมไม่เข้าใจว่า ว่าทำไมเขาแพ้คดีเรื่องเมียน้อยอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็พูดอะไรไม่ได้น้ำท่วมปากสังคมก็ตาหน้าไปแล้ว นะเขามีสิทธิ์สู้คดีแต่ปรากฏว่าทนายความเป็นไง บอกว่าไม่ต้องไปศาลแล้วจ๊ะโอ๋ก็สุดท้ายก็สืบฝ่ายเดียวก็แพ้ไปศาลพิพากษาให้ใช้เงินสี่ล้านสังคมก็ตาหน้าเข้าไปคดีก็อยู่ในชั้นฎีกาตัวนี้ นะครับอันนี้เล่าให้ฟังเบื้องหลังบางทีมันคนบางทีมัน โดนโซเชียลโจมตีมันไม่มีที่ยืนไม่มีอะไรเลยก็โดนซ้ำเติมไปเอาคราวที่แล้วก็โดนเมียน้อยเอาคราวนี้ อดีตสามีก็ไปออกรายการโหนกระแส ก็บอกว่าเนี่ย จดทะเบียนหย่า นะกันแล้ว จดทะเบียนหย่ากันแล้วแต่ยังอยู่ด้วยกัน การหย่าเป็นโมฆะก็มีทนายความไปออกรายการก็มาให้คำปรึกษาทางกฎหมายอ้างคำพิพากษาฎีกาว่าถ้าจดทะเบียนหย่ากันแล้วยังอยู่ด้วยกันถือว่าการหย่าเป็นโมฆะ ยังถือเป็นผัวเมียกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ยังต้องแบ่งทรัพย์สินหนี้สินอะไรกัน ถามว่าคำพิพากษาพวกนั้นมีจริงไม่มี แต่ท่านทราบหรือไม่ว่า สิ่งที่ทนายความพูดคำพิพากษานั้นน่ะกับข้อเท็จจริงคดีของคุณจ๊ะโอ๋ลูกความผมเนี่ย กับอดีตสามีเนี่ยมันเป็นความจริงตามแบบนั้นหรือเปล่าความจริงเท่าที่ผมทราบจากคุณจ๊ะโอ๋เนี่ยเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว นะครับไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วนะครับ นะหลังจากนั้นเขาก็มาคบกับคนใหม่ นะครับแต่ว่าสังคมก็ฟังฟังด้านเดียวโซเชียลฟังด้านเดียวก็ตัดสินเข้าไปว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ดีบางคนไปเรียกเขาเป็นผู้หญิง อ่าเป็นโสเภณีเป็นอะไรต่างๆ ซึ่งเราไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าสังคมไทยมันจะมาถึงจุดนี้ นะครับนะ เขาก็เลิกลากันไปแล้วจดทะเบียนหย่ามันไม่ใช่ว่าหย่าแล้วมาอยู่ด้วยกันเราฟังความด้านเดียว นะครับเขาเลิกลากันแล้ว นะคุณจ๊ะโอ๋ก็ไม่ได้อยู่ที่จังหวัดอะไรลพบุรีอ่ะเขามาอยู่ที่ต่างอยู่ที่อื่น นะ นะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอยู่มาอยู่กรุงเทพกับสมุทรปราการเขาไม่ได้อยู่แล้วบ้านมันบ้านแม่บ้านอะไรเขา นะแต่สังคมก็ไปไง ไปบอกเขาเขามีผัวเวลาเดียวกันสองคนนอนอยู่กับผัวคนหนึ่งคุยกับผัวใหม่คนหนึ่งเป็นดาราเป็นนักร้อง คนก็โยงไปที่หนุ่มกะลาชื่อเสียงก็เสีย ค่ายต้นสังกัดเขาก็เสียหายเนี่ยแกรมมี่ แล้วการการที่เรามาพูดอย่างนี้มีคลิปอัดคลิปมาอัดคลิปคุณจ๊ะโอ๋มาแล้วก็ไปปล่อยทางโซเชียลยอดวิวยอดไลค์กันโอ้โหสนุกสนานไปออกทีวีก็ยอดวิวยอดไลค์ นะหัวเราะกันคิกคักคิกคักแต่ถามว่า นะตัวคุณจ๊ะโอ๋แล้วก็ลูกเขาจะรู้สึกไงคุณจ๊ะโอ๋มีลูกสองคนนะ มีลูกสองคน นะครับอายุสิบสามขวบคนอีกคนอายุเท่าไหร่ไม่รู้ นะแล้วก็นั่งดูรายการโหนกระแสแล้วก็นั่งดูคลิปตามโซเชียลโอ้ยพ่อเราเอาคลิปเอาอะไรต่างๆไปปล่อย นะมีคลิปทะเลาะกันด่าด่าแม่ด่าอะไรสังคมมันได้อะไรล่ะพี่น้องครับ นะครับ นี่คือสังคมไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยโซเชียลเนี่ย เราอย่าไปเชื่ออะไรง่ายแล้วก็เราเราอย่าไปสนับสนุนความรุนแรงในครอบครัวการประจานการอะไรต่างๆนะครับเราต้องทำการบ้านปัญหาครอบครัวเป็นสิทธิส่วนบุคคล เราไม่ควรที่จะไปนำเสนอผ่านสื่อ นะครับมันเป็นเรื่องที่ละเมิด นะครับสื่อมวลชนก็ต้องมีจรรยาบรรณมีอะไรต่างๆนะบางช่องเนี่ยดูคดีผู้กำกับโจ้เนี่ยสาธิตวิธีการผูกคอตายอย่างเงี้ยดูไปดีไหมนะ บางคนบอกดีครับ นำเสนอให้มันสุดไปเลยครับคือเราไปเน้นเรื่องความสะใจในต่างประเทศมันทำได้นะครับสาธิตวิธีการผูกคอสาธิตวิธีการแหกคุก สาธิตวิธีการ ปลอม ใบขับขี่สาธิตวิธีการปลอมวุฒิสาธิตวิธีการ หลอกลวงประชาชนมันมันทำไม่ได้หรอกครับ การสืบสวนจับกุมของตำรวจก็นำมาเผยแพร่หมดตำรวจ <coughs> ตรวจสอบจากอะไรยังไงคนร้ายมันรู้หมด นะครับผมได้มีโอกาสได้คุยกับตำรวจว่าการนำเสนอวิธีการสืบสวนแบบละเอียด เป็นผลร้ายกับ ตำรวจแล้วก็เป็นผลดีกับคนร้ายเดี๋ยวนี้ฆ่าฆ่าคนเสร็จเอาศพไปเผาทำลายหลักฐาน เผาบ้านเผารถจะได้ตรวจ ดี เอ็น เอ อะไรไม่ได้ลายพิมพ์นิ้วมือ นะครับบ้านไหนมีกล้องวงจรปิดเพราะว่าวงจรปิดจะเป็นพยานหลักฐานที่พิสูจน์ความผิดได้ แม่ก็ยึดเซิร์ฟเวอร์ไปด้วย นะครับนะเข้าใจไหมฮะ นะฆ่าคนตายเสร็จก็ต้องเอาศพไปเผาไปทำลายคือกระดาบเป็นสองคม ประเทศที่เขาเจริญแล้วก็จะสื่อมวลชนก็จะมีจรรยาบรรณแต่สื่อมวลชนไทยเดี๋ยวนี้มันก็จรรยาบรรณก็เหลือน้อยมันเป็นเรื่องธุรกิจ